ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไรไอ้บี้พีททำไร
คนอะไรอ่ะ
ซื้อไอติม
ทำไม
กดกิ่งอยากซื้อไอติม
แกรู้ได้ว่าเขาขายไอติมไหมบ้าแล้วเขาออกมาด่าทำงาน
เขาออกมาด่า <laughs> เข้ามาแล้ว
เขามาด่าพี่คะมันชื่อพีท
ไอศครีม รสพิเศษเฉพาะฤดูกาล อ่านสินี่ไงไอศครีมกรุณากดกริ่งค่ะที่นี่แนะนำเลยนะต้องเป็นใบเตยมะพร้าวอ่อนกับน้อยหน่าช่วงนี้จะขายดีมาก
ลูกค้าประจำจะรู้ จริงว่า อร่อยเหรองั้นเอาช็อกโกแลตครับ
จริงเหรอ มันแรงตรงนี้ล่ะ
ฉันเกลียดแก
นี่ฮะ ร้านนี้เขาขายไอติมบางหน้าครับผมข้างในอาจจะแบบขายเฉาก๊วยอะไรอย่างนี้เขาแอบขายเราเดินไปสั่งจริงๆเดินไปสั่งต้องสั่งพี่เฉาก๊วย
บ้าแล้วช่อง
บ้า
อ๋อเขาขายบางหน้าไอติม
อย่าไปเชื่อมันบ้า
ถ้าตำรวจรู้ทำไงอ่ะ
ใช่
ก็แย่ไง จับก่อนไง
<laughs> ต้องแอบสั่ง พี่
ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้อยู่นิมานเหมินซอย
พี่ถ้วย
อย่าไปบอกใคร
ใช่ครับผม
5 นะ
อย่าไปบอกใครว่าหลังร้านเนี่ยขาย
ครับ
ลองมาชิม คือพี่จะบอกว่าอะไรดีพี่เป็นคนแบบว่า ชอบกินกล้วยแล้วพี่ว่าถ้าใส่กล้วยเยอะๆมันก็จะมันคือตอนนี้มันเหมือนมันมากลิ่นมันมาแล้ว
กินอะไรวุ่นวาย
อยากบอก ให้บอก
เวลาไปกินนู่นกินนี่ต้องแบบ
อันนี้โทษนะอันนี้สูตรมาจากไหนอะ
ปวดหัวปวดหัว15 บาทอะไรนักหนาเจ้ากล้วยจากป่าหิมพานต์มาลงให้มัน
ทางคุณปู่อะไรอย่างงี้
เออ
กลมกล่อมเลยนักหนา
เออใจเย็น
ทำไมเราไม่สั่งถ้วยใหญ่วะ
ก็ต้องแน่ใจในรถเอาไปซื้อกลับไปกินที่บ้านไงอะไรอย่างงี้ใช่
อันนี้60 บาทอันนี้15 บาท
ไม่เราลองชิมกันไง
มัน
เออใช่ไหม
อร่อยใบเตยมะพร้าวอ่อนก็อร่อย
ไม่จะหนาวเนี่ยจะกินอะไรไอติมเลย
Chiangmai หนาวยังกับญี่ปุ่นเหมือนตอนไปมิยาจิมะกันเนาะซันนี่เนาะที่แกไม่ไปเพราะติดเกณฑ์ทหารนะ
ได้
ยังอยู่ในช่วงทัวร์ลูกหมูที่ถนนนิมมานกันอยู่นะคะ
ครับ
แล้วอยู่ร้านไหนครับคุณซันนี่
ร้านต่องครับผมซอยต่องฮะ
อะไรนะคะ
13 13
ต๋อง
นี่มา13
ที่นี่นิมมานนอกจากมีของแต่งบ้านมีร้านไอติม
ก็หมูยอ
มีร้านขนมแล้วก็ยังมีร้านอาหารด้วย
ครับผม
แต่อร่อยมากค่ะมันจะเป็นขันโตกสมมติว่าคนมา Chiangmai ซันนี่เขาชอบไปนั่งร้านที่มันเป็นขันโตกอะแต่คน
ครับ
Chiangmai เขาจะซื้อไปกินที่บ้านใช่ปะแต่ที่นี่เขาจะมีของเก๋ๆแบบนี้ด้วย
นั่นวัยรุ่นวัยรุ่น
ร้านวัยรุ่นแต่ว่าเราก็มากิน อันนี้เรามีชุดเป็นออเดิร์ฟจะมีแหนมมีอะไรวะเนี่ยมี
อ่า
ผัก
น้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มมีแค่
ครับหมู
แคบหมูไส้อั่ว
อันนี้เขาเรียกอะไรวะ อร่อย
In this town Trouble is the only way is down.
อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้เก๋มาก
เห็ดถอบ Top like a เห็ด top it's a top mushroom oh my god อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ปี
Watching you breathing for the last time. A song for your heart.
ร้านนี้ก็เปิดทุกวันนะจ๊ะ
ครับ
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย 11 โมงเช้าถึง5ทุ่มไม่มีวันหยุด
อืม ครับผม ไม่หยุดเลยป่วยเปื่อยก็ไม่หยุด
ใช่
แล้วหมูก็อยากหยุดเขาก็ไม่หยุดไง
เพราะเขาไม่มีวันหยุดไง ครับผมเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินแถววัดเกตมีงานศิลปะด้วย
เพราะมันมีงานอาร์ตด้วยอ้อ
เก๋ๆนะ
ใช่
เราต้องไปเสพหลังจากที่เราแบบเสพอาหารแล้วเสพบรรยากาศเราก็ต้องแบบ
ที่เราเสพ
เสพความรู้สึกทางศิลป์บ้าง
อย่างตัว
อืม
เป็นคนเก๋มากเลย
พี่นี่ก็เสพเหมือนกัน
A second, a minute, an hour,
เนี่ย
a day goes by.
ย่านวัดเกต
ที่บอกอะเหรอ
ใช่
ใช่ นี่เป็นย่านชุมชนโบราณนะจ๊ะที่เมื่อก่อนเขาขายของอยู่ริมแม่น้ำปิงตอนนี้ก็
ครับผม
กลายเป็นย่าน art เก๋ๆเป็นเกสต์เฮาส์เลยแล้ว
ใช่ โอเค
เขาบอกว่าแต่ก่อนตรงเนี้ยเป็นแม่น้ำปิงเลยเหรอ
ใช่ฮะ
แล้วเขาก็อ๋อวันเวลาผ่านไปนะคะมันก็มีการพัฒนาไปเปลี่ยนแปลงไป
ยังอยู่ก็ยังติดอยู่แต่มันอยากจะอยู่ไกลไปไงก็ติดอยู่
อ๋อเหรอ อ่ะเก๋ๆงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรามาหยุดอยู่ร้านร้านหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากเข้าเถอะ
ใช่ ก็ต้องเข้าแล้วแหละ
ชลิตา
ใช่
I turn to you.
พอเข้ามาในบ้านนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาก็จะขายแบบเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าเนาะซึ่งเดี๋ยวเราไปเดินดูว่ามันเก่าแบบเก่าจริงหรือเปล่าหรือ่อะไรยังไง
ครับ ใช
อืม
แต่ว่าข้างหลังเนี้ยเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ซึ่งเขาเอาไว้เช่า
อืม
อยู่
ปล่อยให้เช่าปล่อยให้เช่าทั้งหลังเลย
จริงเหรอ
ใช่แป๊บแป๊บแป๊บ
ถ้าเราจะเช่าแบบที่
มีอยู่ 3 หลังนะจ๊ะ
หมดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
คือละ2,400
คือละ2,400นะหลังใหญ่ส่วนหลังเล็กก็ 1,200
ใช่ ทั้งหลังเลย
เออเก๋อยู่กลางเมืองนะโอ้
ถูกมากอ่ะ
อยู่สบาย
Je me laisse aller souvent, c'est vrai, j'attends que passe le mauvais temps et qu'on fasse comme avant. Je suis pas certain d'avoir trouvé ma place, je suis pas certain, mais pour éviter la casse, j'ai trouvé ma petite lady, Mélodie. Wow, wow, oh, oh. Elle est dans ma tête, elle ne m'abandonne jamais, je la trouve encore plus belle.
นี่ ดูจ้ะ
อืม
search ให้แล้ว
เวียงจุมออนร้านนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าของเป็นอาจารย์หมอนะซันนี่
ครับ
แล้วเขาก็ชอบแบบว่าดื่มชามาตั้งแต่เด็กแล้วก็มีความหลงใหลในชาและเด่นวันหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะเปิดร้านอะไรเก๋ๆที่เป็น signature ให้กับ Chiangmai เขาก็จะขายชาซึ่งเป็นชาแบบเก๋ๆของแบรนด์คนไทยนะแต่ว่าเขานำวัตถุดิบมาจากเมืองนอกคุณผู้ชมแล้วก็นำมาเป็นแบรนด์ของเวียงจุมออนเลยแล้วก็มาอร่อยไหม
ใช่
อร่อยมากแล้วก็มีขนมมากมาย
คืออะไร
ที่เราทานแต่ฉันอยากแยมทำเองนะยานั้นเป็นไลท์ครีม
Elle ne m'abandonne jamais. Je la trouve encore plus belle quand elle s'habille en reggae. Elle me suit à chaque voyage.
ทำไมมาเที่ยวกันแล้วต้องเล่นเน็ตบุ๊กล่ะเทคโนโลยีแย่งเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
แบบแว่นนิดนึง ไม่เราก็ต้องมีการแบบว่าค้นหาข้อมูลไง
อืม
เวลาเราต้องแต่ว่าบอกคุณผู้ชมเงี้ยว่าข้อมูลเป็นยังไงก็ต้องหาจากในอินเทอร์เน็ต
อืม
มันก็จะได้สะดวกรวดเร็วเพราะอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ก็แบบว่า นะรวดเร็วฉับไว ครบจริงได้ใจต้องไอโมบายนี้จ้า
อืม
แรงตรงนี้ล่ะ
Elle est dans ma
วันนี้คุณผู้ชมตั้งแต่เช้ามาแล้วก็พาเที่ยว Chiangmai จนเรามานั่งกินเค้กเป็นทัวร์ลูกหมูกิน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 อยู่นั่น
ฮะ
แต่เรายังเหลืออีกจุดหนึ่งนะต้องไปถนนคนเดินที่ Chiangmai เขาจะมีอยู่2 วันทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์
จริงเหรอ นึกว่าวันที่วันเดียวอืม
ถ้าวันอาทิตย์เนี่ยก็คือที่ที่เราจะไปแต่วันเสาร์เนี่ยเขาจะจัดอีกที่หนึ่งอีกถนนหนึ่ง
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปคนเยอะมาก
อ่า
ของเก๋
แถวนี้ใช่ไหมแถวประตูเมือง
ใช
ใช่ใช่แถวแถวท่าแพแถวนี้เอง
่
Quand j'entends sa mélodie, je fly, ouais. Il n'y a qu'elle qui me comprenne, je fly, ouais. Elle me donne le fire et je fly, ouais. J'évite les failles de la vie et je fly, ouais. Tu vois comme un...